สวัสดีแฟนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel นะคะ ทางเรายังพาทุกท่านวนเวียนอยู่ในสถานศึกษาอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า เพื่อนสาวที่แสนจะคลั่งไคล้ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าแอดมินเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อนี้เอง ในขณะที่สองสาวพราวเสน่ห์กำลังสนทนาอยู่บนเตียงนอนอยู่นั้น ตัวเซจองเองกำลังเลื่อนมือถือดูนาฬิกาสุดน่ารักสาวน้อยโซบีก็ได้พูดขึ้นว่าทำไมมันน่ารักจัง ถ้าเกิดว่าเซจองได้ใส่มันน่ะ คงจะน่ารักกว่านี้นะ เซจองก็ได้พูดขึ้นว่าเนี่ยนะมันแพงมากเลยนะ และแล้วการสนทนาก็เงียบลง มีแต่รอยยิ้มหวานๆของโซบีที่ส่งให้กับเซจอง และเธอก็ได้มองไปยังแก้มของเซจอง และก็โน้มตัวไปจุ๊บแก้มของเซจอง และเซจองก็ได้ดุกับโซบีไปหนึ่งที เธอพูดขึ้นว่าบอกแล้วไงว่าอย่าทำ โซบีเธอก็ได้ตอบไปอย่างมึนๆนะคะว่าขอโทษ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันน่ะทำลงไป และทั้งคู่ก็เดินไปที่ไหนสักแห่ง โดยมีโซบีเกาะแขนเซจองไม่ห่าง สักพักแซมก็ได้เข้ามาทักทาย และแซมก็ยังบอกว่าเธอทั้งคู่เนี่ยแต่งตัวเหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋า แม้กระทั่งกิ๊บติดผม และเซจองก็ได้หันหน้าไปถามโซบีว่าเธอซื้อมาเมื่อไหร่ โซบีเธอก็ได้ตอบไปอย่างตรงๆว่าฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้ หนังก็จะได้ตัดมาที่ห้องสมุด เซจองเธอได้นั่งอยู่ในห้องสมุดนั้นคนเดียว เธอได้จ้องมองไปที่โทรศัพท์ของเธอ ปรากฏว่าโซบีเนี่ยเธอแชทในกาเกาทอล์กเนี่ยมาหาเธอเนี่ยเป็นสิบสิบครั้งเลยนะคะ แต่เซจองเนี่ยเธอกลับไม่สนใจโซบีเลย สักพักโซบีเธอได้วิ่งมาด้วยความหอบ เธอได้ถามกับเซจองว่าทำไมเธอติดต่อไม่ได้เลย ฉันน่ะทักมาเป็นสิบสิบครั้ง จนมือถือของฉันเนี่ยแบตหมดไปเลยนะรู้ไหม และทั้งคู่ก็พากันมานั่งกินไอติม โซบีเธอมองแก้มของเซจองไม่หยุด และในขณะเดียวกันโซบีกำลังจะพุ่งตัวไปจูบเซจอง แต่เซจองเธอไหวตัวทัน และบอกกับโซบีว่าอย่าทำ โซบีเธอก็บอกว่าทำไม เซจองก็เลยตอบไปว่า เดี๋ยวแก้มฉันน่ะมันจะเหนียว และเซจองก็ได้พูดขึ้นว่า แล้วทำไมเธอถึงมาหอมแก้มฉันล่ะ โซบีก็พูดขึ้นว่าก็เธอแตกต่าง เซจองก็พูดขึ้นว่า แล้วฉันน่ะแตกต่างจากคนอื่นยังไง โซบีก็นิ่งไปสักพักแล้วเธอก็พูดขึ้นว่าก็ดีไง และเธอก็ได้ยื่นปากเข้าไปหอมเซจอง แต่เซจองของเราเนี่ยก็ขัดขืนนะคะ ไม่ให้โซบีเนี่ยหอม และทั้งคู่เนี่ยก็ย้ายมานั่งที่ห้องสมุด โซบีก็คะยั้นคะยอจะไปบ้านของเซจองให้ได้ในเสาร์อาทิตย์นี้ แต่ดูเหมือนเซจองเธอไม่อยากให้โซบีไปนะคะ โดยเธอเนี่ยปฏิเสธไปว่าเธอเนี่ยอยากพักผ่อน และแล้วเพื่อนแซมก็ขอคุยกับเซจองเป็นการส่วนตัว เรื่องข่าวลือในโรงเรียนที่มันหนาหูเหลือเกินตอนนี้ เธอได้พูดขึ้นว่าเพื่อนในโรงเรียนน่ะนินทาเธอทั้งสองคน ว่าเธอทั้งสองคนเนี่ยได้ออกเดทกัน แต่ฉันน่ะก็ได้พยายามอธิบายให้พวกเขาฟังแล้วนะ แต่พวกเขาอ่ะไม่ฟังเลย สาวน้อยเซจองเธอได้นั่งฟังแบบเงียบๆ แล้วเธอก็ได้เอ่ยคำว่า เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ในขณะที่เซจองเธอกำลังเดินอยู่นั้น โซบีก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับถือนมมาให้เธอด้วย เซจองเธอก็ได้หันไปพร้อมกับปัดนมลงบนพื้น ทำเอาโซบีหน้าเสียกันเลยทีเดียว ฉากนี้เราจะได้เห็นว่าเซจองเนี่ยเธอช่างใจร้ายกับโซบีจริงๆเลยนะคะ และเซจองเธอก็ได้พูดขึ้นว่า มีคนทั้งโรงเรียนน่ะลือกันว่าเราอะคบกัน ตอนนี้ฉันเหนื่อยกับเธอมาก เธอทำตัวเกาะติดฉัน เข้ามาหอมแก้มฉัน โซบีเธอก็รีบขอโทษและบอกว่าฉันจะไม่ทำอีก โซบีเธอหาเหตุผลต่างๆนานา เพื่อไม่ให้เซจองเนี่ยโกรธ แต่สุดท้ายเซจองเธอก็ได้พูดขึ้นว่าหยุดเถอะ และเธอก็เดินจากโซบีไป ทิ้งให้โซบีผู้น่าสงสารของเราเนี่ยยืนร้องไห้อยู่คนเดียว และแล้วเวลาก็ล่วงเลยไป โซบีไม่มาให้เซจองเห็นหน้าอีกเลย แต่ทำไมเซจองของเรานั้นยังคงคิดถึงโซบี เหมือนอะไรบางอย่างในชีวิตเธอนั้นได้หายไป เธอนั้นพยายามโทรหาโซบีหลายครั้ง แต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ติดต่อโซบีได้ นี่แหละนะคะ ที่มาของคำว่า รู้ว่ามีอยู่ก็สายไป ตัดฉากมาในเย็นวันหนึ่ง เซจองเธอได้พยายามโทรหาโซบีอีกเช่นเคย และเธอก็ได้บ่นพึมพำว่า โซบี เธออยู่ที่ไหน สักพักโซบีก็ได้ยื่นหน้าเข้ามา พร้อมกับพูดว่า ตามหาใครเหรอ เซจองเธอได้ตกใจ พร้อมกับถามไปว่า เธอไปไหนมาหรอ โซบีเธอก็ได้ตอบไปว่า ฉันไปทำงานมา มือถือของเธอเนี่ยพัง ไม่มีใครติดต่อฉันได้เลย และสักพักโซบีเธอได้ยื่นกล่องบางอย่างให้กับเซจอง พอเซจองได้เปิดกล่องนั้นขึ้นมา ปรากฏว่ามันคือนาฬิกาต้นเรื่องที่เธออยากได้นั่นเอง และนี่ก็คือเหตุผลที่โซบีนั้นทำงานตลอด1เดือน เพื่อที่จะหาเงินมาซื้อนาฬิกาให้คนที่เธอรัก และแล้วเซจองก็ได้โน้มตัวไปกอดโซบี พร้อมกับพูดว่า อย่าไปไหนอีกนะ และในขณะที่ทั้งสองจะเดินทางกลับบ้าน เซจองเธอได้โน้มตัวไปหอมแก้มโซบี โซบีเธอถึงขั้นร้องว้าว แล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลย ยังเอ่ยขึ้นว่า ฉันน่ะจะไม่ล้างแก้มข้างซ้ายของฉันเลย และทั้งคู่ก็ได้เดินกลับบ้านพร้อมกัน และฉากนี้ก็เป็นฉากจบของหนังเรื่องนี้นะคะ หนังเนี่ยได้ถ่ายทอดความน่ารักสดใสของทั้งสองคนออกมาได้ดีมากเลยนะคะ ถึงขั้นว่าดูไปเนี่ยจิกหมอนไปด้วยเลย อยากจะฝากข้อคิดกับเพื่อนๆนะคะ ในชีวิตของเราเนี่ยจะมีสักกี่คนที่จะมาคอยทำดีดูแลเอาใจใส่ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยได้พบเจอแล้ว ก็อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไป เขาอาจจะไม่กลับมาเหมือนหนังเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้ช่องสารยำเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Oh, Blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised.